ตอนนี้นะคะวิกฤตเศรษฐกิจในสปป.ลาวกำลังอยู่ในขั้นหายนะเลยค่ะ โดยล่าสุดค่ะมีการเปิดเผยว่าพื้นที่ก่อสร้างอาคารที่เป็นรูปกระติบข้าวเหนียว ซึ่งเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของเขตเศรษฐกิจใหม่สีทันดอน ซึ่งที่นี่นะคะ คนงานก่อสร้างของโครงการที่มีทั้งโรงแรมและคาสิโนหรูมูลค่ากว่า 9,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่อยู่ในลาวใต้ เปิดเผยว่าพวกเขาไม่ได้รับค่าจ้างเต็มจำนวนมานานหลายเดือนแล้ว โดยคนงานบางคนเชื่อว่าผู้รับเหมาได้ลาออกไปแล้วด้วย แล้วก็หนีไปอยู่ที่อื่นเรียบร้อยแล้ว โดยบริษัทลาวมหานที 4,000 ดอล Investment ที่มีสำนักงานตั้งอยู่ในฮ่องกง โดยได้รับสัมปทานนานถึง 99 ปีค่ะ ในการพัฒนาส่วนหนึ่งของเขตเศรษฐกิจพิเศษสีทันดอนที่อยู่ในแขวงจำปาสักในลาวใต้ โดยโครงการนี้นะคะ จัดตั้งขึ้นเพื่อมีเป้าหมายในการดึงดูดนักท่องเที่ยว และมีโรงแรมระดับ 5 ดาวมากมาย มีบ่อเพาะพันธุ์ปลา มีสนามกอล์ฟขนาด 36 หลุม ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ ถูกเลื่อนการก่อสร้างออกไป เพราะว่าอยู่ในช่วงของการระบาดของโควิด-19 ส่วนการทำงานในด้านโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงระบบไฟฟ้า ประปา และถนนวงแหวน ก็ได้เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยตั้งแต่สิ้นปีที่ผ่านมา แต่ทว่าล่าสุดค่ะ การก่อสร้างอาคารหลายหลังต้องหยุดชะงักไปถึง 3 เดือน โดยมีคนลาวคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นแรงงานที่นั่น เขาได้เล่าให้ฟัง บอกว่าเหตุการณ์ที่เขากำลังพบเจออยู่ในปัจจุบันนี้เคยเกิดขึ้นกับหมู่บ้านจัดสรรใกล้เคียง ที่มีผู้พัฒนาโครงการตกลงจะสร้างให้ผู้พลัดถิ่น เป็นโครงการขนาด 10,000 เฮกตาร์ แต่ว่าคนงานทั้งหมดคงจะไม่กลับไปทำงานแล้ว จนกว่าทุกๆคนจะได้รับเงินเดือน โดยชาวบ้านในพื้นที่นะคะก็ได้เล่าให้ฟังค่ะ ว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมา มีคนงานประมาณ 300-400 คน ทุกๆ ครั้งที่เดินผ่านไซต์งานก่อสร้าง แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่ามีคนงานเหลืออยู่ประมาณแค่ไม่กี่สิบคนเท่านั้นเอง และที่สำคัญค่ะ ในโครงการนี้ก็ดูค่อนข้างจะเงียบเหงามากๆเลย โดยโครงการนี้ได้ตั้งอยู่ใกล้ๆกับแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของสปป.ลาว นั่นก็คือน้ำตกคอนพะเพ็ง ซึ่งเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และสีพันดอน หมู่เกาะริมแม่น้ำในแม่น้ำโขงที่อยู่ใกล้ชายแดนกัมพูชา ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ สปป.ลาวก็ยังคงเป็นหนึ่งประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และได้กลายเป็นเป้าหมายของการลงทุนจากต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากประเทศจีนไทยและก็เวียดนาม โดยได้รับแรงจูงใจที่น่าสนใจในการดึงดูดจากรัฐบาลลาวนั่นเอง โดยเขตเศรษฐกิจพิเศษมากมาย และยังมีเขตเศรษฐกิจเฉพาะที่มีการดำเนินการอยู่ประมาณ 12 แห่งทั่วประเทศ ที่กำลังทำการดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากนักลงทุนต่างประเทศ ที่อยากจะเข้ามาส่งเสริมการพัฒนา รวมถึงโอกาสในการทำงานในพื้นที่ชนบท โดยตั้งแต่ปี 2545 เขตเศรษฐกิจพิเศษแห่งแรกก็ได้เริ่มจัดตั้งขึ้น โดยมีคนขับรถบรรทุกคนลาวรายหนึ่งนะคะ ได้เล่าให้ฟังว่าเขานั้นได้รับค่าจ้างแค่ 10% แล้วก็รู้ว่ามีงานก่อสร้างที่คนงานหลายๆคนเนี่ยยังไม่ได้รับค่าจ้างเลย เขาบอกว่าตอนนี้เจ้านายคนจีนของเขาได้หนีคนลาวไปแล้ว แล้วก็ไม่รู้เลยว่าทุกๆคนตอนนี้จะต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งมีคนงานก่อสร้างคนหนึ่งค่ะ ได้มาให้สัมภาษณ์ บอกว่าเขาไม่เคยเห็นนายจ้างของพวกเขาเข้ามาในพื้นที่เป็นเวลานานหลายเดือนแล้วนะ เขาบอกว่าทุกๆคนที่เนี่ยก็กำลังประสบปัญหาทางการเงิน การก่อสร้างก็ล่าช้า อาจจะเป็นเพราะว่าฤดูฝนก็ได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ ตอนนี้บริษัทลาวมหานาที 4,000 Investment ไม่สามารถติดต่อได้เลย โดยทางด้านเจ้าหน้าที่จากสำนักงานแรงงานและสวัสดิการสังคมแขวงจำปาสักก็ได้ออกมาเล่าให้ฟังนะคะ บอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถให้รายละเอียดใดๆได้เลย เกี่ยวกับสถานะปัจจุบันของโครงการนี้ แต่ว่ามีหนึ่งในผู้รับเหมายอมรับว่าบริษัทกำลังประสบปัญหาทางด้านการเงิน โดยมีผู้รับเหมาคนหนึ่งนะคะ ได้ออกมาให้ข้อมูลว่าตอนนี้กำลังมีปัญหาเรื่องกระแสเงินสด เพราะฉะนั้นก็ต้องรอเงินมาจากบริษัทแม่ซะก่อน ถึงจะสามารถตัดสินใจอะไรตามมาได้ซึ่งล่าสุดนะคะ สปป.ลาวไม่ได้มีปัญหาแค่เขตเศรษฐกิจพิเศษเท่านั้นนะคะสำหรับการก่อสร้างที่ดูเหมือนว่าไม่มีทีท่าว่าจะจบสิ้นเมื่อไหร่ และล่าสุดค่ะ การใช้สกุลเงินตราต่างประเทศในสปป.ลาวก็ยังคงมีปัญหาอยู่เหมือนเดิมนะคะ และก็ดูเหมือนว่าทางการหรือว่ารัฐลาวจะไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้เลยโดยล่าสุดธุรกิจในสปป.ลาวกำลังปรับตัวเกี่ยวกับการจ่ายเงินพนักงานท้องถิ่น เพราะฉะนั้นตอนนี้ทางรัฐลาวได้ออกคำสั่งค่ะ ว่าธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจไทยที่อยู่ในสปป.ลาวจะต้องจ่ายเงินพนักงานท้องถิ่นเป็นเงินกีบเท่านั้น เพราะว่ามีการประกาศจากกระทรวงแรงงานลาวที่มีผลบังคับใช้ให้จ่ายเงินกีบเป็นเงินเดือนตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมนี้ เขาบอกว่าสาเหตุที่ต้องทำแบบนั้น เพราะว่าคนลาวนี่จะต้องรับความเสี่ยง เพราะว่าเงินกีบนั้นผันผวนหนักมาก ค่าเงินกีบอ่อนค่า จนทำให้นายจ้างจะต้องใช้วิธีปรับขึ้นค่าครองชีพพิเศษ เพื่อช่วยเหลือพนักงานเป็นรายเดือน โดยทางด้านกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคมของสปป.ลาวก็ได้ออกมาประกาศค่ะ ว่าตอนนี้ทุกธุรกิจที่อยู่ในสปป.ลาวจะต้องจ่ายเงินเดือนและค่าจ้างพนักงานเป็นเงินกีบทั้งหมด ห้ามจ่ายเป็นสกุลเงินตราต่างประเทศในทุกกรณี โดยผลของการออกประกาศนี้ เขาบอกว่าเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามในการรักษาเสถียรภาพของเงินกีบ รวมถึงความต้องการเงินตราต่างประเทศ เพราะว่าปัจจุบันนี้ค่ะ อัตราเงินเฟ้อของสปป.ลาวกำลังพุ่งสูงไปไม่หยุด ซึ่งน่าจะมีปัญหาการขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ ซึ่งนั่นจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อทุนสำรองเงินตราของสปป.ลาว โดยล่าสุดนะคะ รองกรรมการผู้จัดการบริษัททิติกรจำกัด หรือว่า TK ได้กล่าวว่าปัจจุบัน บริษัทดำเนินการในสปป.ลาว มีการจ่ายเงินเดือนพนักงานเป็นสกุลเงินกีบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ที่ออกมาใหม่ ก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจของบริษัทเลย และที่สำคัญ บริษัทได้มีการปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อเป็นสกุลเงินกีบ รวมถึงมีการกู้ยืมเป็นเงินกีบ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีผลกระทบกระเทือนอยู่แล้ว ในด้านของการผันผวนอัตราแลกเปลี่ยน เรียกว่าไม่สะเทือนเลย ซึ่งถึงแม้ว่าค่าเงินกีบจะปรับตัวลดลงค่อนข้างมาก มองว่าหากใช้เป็นสกุลเงินบาท หรือว่าสกุลเงินดอลลาร์ แล้วมีการทำ hedging หรือว่า forward อาจจะมีต้นทุนที่แพงกว่า เพราะว่าการตลาดในประเทศสปป.ลาวนั้นค่อนข้างจะเล็ก โดยเฉพาะพอร์ตสินเชื่อเช่าซื้อของบริษัทก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นวิธีการกู้ยืมเป็นสกุลเงินกีบก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว ซึ่งเข้าใจว่าปัจจุบันทางการสปป.ลาวต้องการจะบริหารค่าเงินกีบของตัวเอง เพราะว่าที่ผ่านมาธุรกรรมส่วนใหญ่ในประเทศจะเป็นสกุลเงินดอลลาร์หรือไม่ก็เป็นสกุลเงินบาท รวมถึงปัจจุบันนี้ค่าเงินกีบได้ปรับตัวลดลงอย่างมาก ซึ่งส่งผลกระทบต่ออัตราเงินเฟ้อ ทำให้สินค้าต่างๆในสปป.ลาว ปัจจุบันนั้นมีราคาแพงขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ราคารถจักรยานยนต์ ราคานั้นปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น 30-40% เพราะฉะนั้นทางการสปป.ลาวก็เลยอยากจะให้ธุรกิจต่างประเทศหันมาใช้เงินกีบกันมากขึ้น โดยภาพรวมเหมือนกับว่าเศรษฐกิจของสปป.ลาวอาจจะยังไม่ค่อยดีนัก แต่ธุรกิจก็ยังคงดีอยู่ ทั้งในแง่ยอดขายและการชำระหนี้ของลูกค้า เพราะว่าคนลาวมีหนี้ครัวเรือนค่อนข้างน้อย เมื่อเปรียบเทียบกับคนในประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันนี้บริษัทไทยและบริษัทต่างชาติหลายแห่งที่ทำธุรกิจในสปป.ลาว จะมีการจ่ายค่าจ้างเป็นสกุลเงินบาทหรือว่าดอลลาร์เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งมีผลกระทบโดยตรงที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนเป็นการจ่ายสกุลเงินกีบ แต่ว่าในข้อกำหนดของทางการลาวก็ให้ใช้ค่าเฉลี่ย 3 วันล่วงหน้า ก่อนที่จะมีการจ่ายค่าจ้างเป็นเงินกีบ